มีรายได้ที่จะซื้อทัวร์ให้ท่าน แล้วก็อาจจะนึกถึง downline นึกถึง downline เราอาจจะเห็นเขาไม่เอา แล้วเราก็ไม่เอาก็ตามใจ วันนี้ถ้าเราพยายามอีกนิดนึง แล้วก็อีกนิดนึง แล้วก็อีกนิดนึง เราอาจจะพบว่าวันนี้การท่องเที่ยวของเราเนี่ยธรรมชาติมันอาจจะเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ไม่เหมือนก็คือจำนวนคนที่เพิ่ม แล้วก็มาเที่ยวกับเรา สิ่งที่เราเสียไปแล้วเรียกคืนไม่ได้ก็คือเวลา คงไม่ต้องมานึกถึงแล้วว่าเออเนาะถ้ารู้งี้รู้งั้นรู้นั้น แต่ปีนี้ล่ะค่ะ เราเริ่มต้นนับหนึ่งแล้ว กลับไปเนี่ยกลับไปลุยกันเลยนะคะ แล้วทำยังไงให้คนของเราเนี่ยเขามีความฝัน เขามีความเชื่อ เขาก็รู้จักที่จะเลือกแล้วก็แลก เชื่อว่าทริปหน้าเนี่ยนะคะ บริษัทแอมเวย์บอกว่าจะเหมาเรือทั้งลำ ลำเดียวอาจจะไม่พอก็ได้นะคะ ถ้าพวกเราตั้งใจจับมือร่วมกัน แล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆสำหรับสตาฟทุกภาคส่วนนะคะ เขาบอกว่าเวลาที่เราทำงานหนักเนี่ยเพื่อความฝันของตัวเอง เราก็เป็นแค่คนธรรมดา แต่ถ้าเราทำเพื่อความฝันของคนอื่น เชื่อว่าน้องๆทุกคนที่ได้เห็นนักธุรกิจพาลูกพาครอบครัวพาองค์กรมาเที่ยว แล้วก็เขาก็ยิ้มแย้มถ่ายรูปกันอย่างมีความสุข ความสุขตรงนี้ก็เพราะว่าสิ่งที่สตาฟทุกท่านเจอปัญหามาในระหว่างเส้นทางไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แล้วก็เช่นกันค่ะ ทุกท่านที่ยืนรับเสียงปรบมือกับการเลื่อนระดับ ก็เพราะว่าท่านก็ผ่านปัญหาอุปสรรคมา ปัญหาเนี่ยมันเป็นแค่เรื่องชั่วคราวค่ะ แต่ความสำเร็จคือเรื่องถาวร ปีหน้าไปเที่ยวกันเยอะๆเลยนะคะ
เราเองสองคนได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้จากท่านอาจารย์โฮริเฉินบาริชินะครับซึ่งท่านก็ประสบความสำเร็จสูงมากในธุรกิจแอมเวย์นะครับ มีประโยคประโยคหนึ่งนะครับที่ท่านพูดอยู่บ่อยๆผมรับฟังมาแรกๆผมก็ฟังแล้วก็ผ่าน แต่หลังจากที่ ทบทวนอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆผมเชื่อว่าประโยคนี้ ถ้าทุกท่านทบทวนดูนะครับมันเป็นประโยคที่สำคัญกับชีวิตของทุกท่านและก็วงตระกูลแล้วก็ครอบครัวฮะชีวิตสำคัญที่การเลือก ที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับเป็นเพราะในอดีตเราได้เลือกทำบางสิ่งบางอย่างและละเว้นไม่ทำบางสิ่งบางอย่าง นั่นหมายความว่าในอนาคต ก็อยู่ที่ว่าวันนี้ เราเลือกทำบางสิ่งบางอย่างหรือละเว้นไม่ทำบางสิ่งบางอย่างเหมือนกัน ในอนาคตท่านอยากจะมีชีวิตอย่างไรล่ะ ท่านก็ต้องเลือกตั้งแต่วันนี้ครับ อยากมีชีวิต มีความสุขแบบที่มาวันนี้ไหมครับอยากมีไหมครับ
อยาก
แล้วอะไรจะเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดที่จะพาเราไปสู่ชีวิตที่เราปรารถนาตรงนั้นเชื่อผมเถอะครับ ก่อนทำธุรกิจแอมเวย์ผมทำงานประจำ ตำแหน่งสุดท้ายเป็นผู้บริหารหน่วยงานของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง รู้จัก วิถีชีวิตของลูกจ้าง เพราะว่าแล้วก็รู้จักวิถีชีวิตของเจ้าของธุรกิจ เพราะหน้าที่การงานผมต้องสัมผัสกับเจ้าของธุรกิจตลอดเวลา พอเข้ามาทำธุรกิจแอมเวย์ก็ยิ่งเจอวิถีชีวิตของคนมากมายหลากหลายสาขาอาชีพ ความเป็นอยู่ฐานะทั้งหมด สามสิบ กว่าปีผ่านมา มันพิสูจน์ชัดเจนครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าแอมเวย์ดีที่สุดครับ
ขอบพระคุณครับ ไพศาล แต่ร่วมมาหลายปีก็ไม่ได้ไปไหนสักเท่าไหร่มีโอกาสได้ฝึกภาคและในเรือเล็กๆน้อยๆกับคุณหมอวัชราประมาณเดือนเศษกลางทะเลคล้ายๆแบบนี้บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับก็รู้สึกนั่นก็สนุกแล้วนะครั้งเดียวในชีวิตแต่ร่วมเครือแอมเวย์ครับจักรยนต์ปฏิพีไพศาลจริงๆครับ เพราะบนเรือสำราญนี้ก็ทั้งหมดห้าครั้งแล้วนะครับและยังเรือสำราญที่อื่นๆด้วยและการใช้ชีวิตบนเรือสำราญเนี่ยมันมันมันดีจริงๆนะครับก็อยากเชิญชวนพวกเรานะครับที่อุตส่าห์ฝ่าฟันมาได้คุณสมบัติแล้วยังต้องฝ่าฟันกับวีซ่าอีก ของแคนาดาและ ยู เอส นะครับซึ่งยากเย็นแสนเข็ญแต่ท่านก็ชนะแล้วก็มาในวันนี้มีหลายๆคนก็ร้องไห้อยู่ที่บ้านนะครับหลายๆคน downline ผมเป็นแบบ diamond ด้วยซ้ำไปก็ติดอยู่ที่ซีแอตเทิลเหมือนกันนะครับแต่พวกเราอยู่ในเรือลำนี้ด้วยความสุขด้วยความสบายนะครับนะก็เก็บความรู้สึกเก็บภาพที่ดีๆนะครับไปฝาก downline ของทุกคนวิธีการที่ผมจะชวนเชิญ downline ของผมมา ทุกๆทริปก็คือว่าคุณอย่าคิดว่าคุณ พยายาม ทำคุณสมหาตัวเองสิ คุณอย่าคิดว่าคราวหน้าคุณจะไปโครเอเชียหรือเวนิสสิ คุณคิดอย่างนี้ได้ไหมว่าคุณจะไปพา downline ของคุณที่คุณให้พันธสัญญากับเขาเนี่ยมาโครเอเชียและเวนิสครับ นั่นแหละครับ นะ แล้วก็อย่าพามาแค่รหัสเดียวพามาสักสามรหัสคุณเชื่อผมหรือหกรหัสก็ได้ถ้าคุณคิดขนาดนี้ตัวคุณไม่ต้องคิดหรอกครับคุณมาแน่นอน จริงๆแล้วถ้าคุณคิดใหญ่ขนาดนั้นนะครับจะมี downline คุณบางรหัสนะครับที่เชื่อและทำตามคุณแล้วก็มาคุณแล้วก็มีความสุขแบบนี้ในทริปหน้าด้วยแล้วก็ขอแสดงยินดีกับครอบครัวหลายๆครอบครัวนะครับที่ที่ เอาคุณพ่อคุณแม่หรือคุณลูกต่างๆนะครับมาร่วม เขาเรียกว่าใช้ชีวิตนะครับอย่างมีความสุขสนุกสนานกัน ที่แปลกใหม่ที่หาได้ยากบนเรือสำราญแบบนี้นะครับก็ขอให้คุณคิดต่อไปนะฮะคิดต่อไปว่าแต่ทำอย่างไรเมื่อกลับไปที่บ้านแล้วจะยังรักษาความสุขของคุณในครอบครัวของคุณนะครับให้สร้างบรรยากาศอย่างเงี้ยให้ได้ซึ่งบรรยากาศเป็นเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากนะครับรักษาบรรยากาศการทำงานธุรกิจให้มันราบรื่นแล้วมองไปข้างหน้าไปทางบวกทั้งหมดเลยอะไรที่รู้สึกติดขัดอะไรต่างโยนทิ้งให้หมดแล้วก็จะมีญาติพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่หรือใครที่ไม่เห็นด้วยเพื่อนร่วมงานผู้บังคับบัญชาต่างๆเข้ามา มองธุรกิจนี้แล้วก็ร่วมงานกับคุณแล้วก็เชื่อคุณแล้วก็สร้างความสำเร็จไปด้วยกันครับ
ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีผู้มีบุญทุกท่านนะคะรวมทั้งตัวเองด้วยนะคะค่ะก็หลายคนก็คงจะรู้สึกนะคะวันที่เรานะคะสมัครเข้ามาเนี่ยเรารู้ว่าเราต้องประสบความสำเร็จกันอยู่แล้วนะคะแล้วเราก็ได้พบสิ่งที่ดีๆนะคะเพราะว่าเราทำสิ่งที่เล็กๆแต่เราทำต่อเนื่องนะคะเรารู้ว่าเราทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะเกินกว่าคนทั่วไปจะเข้าใจนะคะแต่พวกเราจะเข้าใจแล้วเราก็กำลังไปทำให้คนที่ไม่เข้าใจอีกตั้งมากมายให้เขาได้เข้าใจนะคะว่าการที่เวลาเป็นสิ่งมีค่าไม่ใช้มันก็หมดไปแต่ถ้าเกิดใช้กับบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นเรื่องชั่วคราวประสบความสำเร็จแล้วมันส่งต่อไม่ได้แต่ว่าเราใช้กับในงานของธุรกิจ แอมเวย์ทำให้เราอ่ะได้เป็นเพื่อนกับ staff ที่น่ารักและก็ดูแลเราอย่างดีปรบมือให้ staff ทุกท่านเลยค่ะขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทัวร์ด้วยนะคะ Intuitive Design ด้วยนะคะที่ดูแลพวกเรากันอย่างดีเลยนะคะแต่ละบ้านเนี่ยโหแบบน่ารักกันมากๆเลยนะคะค่ะพูดถึงนะคะว่าชีวิตของเราอ่ะ อยู่เฉยๆดีเองไม่ได้ใช่ไหมคะเราต้องพยายามพัฒนาตัวเองพัฒนาธุรกิจพัฒนา downline นะคะแต่ถ้าเกิดว่าชีวิตที่ที่จะแบบลงมาค่ะอยู่เฉยๆมันก็ลงมาเองได้เนาะ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องคิดบวกนะคือคนที่เป็นผู้นำเนี่ยถ้าจะก้าวสูงๆขึ้นไปอ่ะประสบการณ์ส่วนตัวนะคะรู้สึกว่าคนที่จะเป็นระดับสูง up ขึ้นไปจากเพชร up ขึ้นไปเนี่ยสูงได้ไม่ใช่ความสามารถค่ะ ไม่ใช่ความสามารถนะแต่ว่าเป็นวิธีคิด คิดบวกแบบเป็นองค์รวมนะเราจะเข้าใจปัญหาที่คนใหม่ๆมองเป็นปัญหาแต่ระดับพวกเรามองเป็นสิ่งท้าทาย เราประสบความสำเร็จได้เพราะเราจัดการสิ่งท้าทายได้แล้วเราก็พบความสำเร็จแล้วถ้าจากนี้ไปทุกคนมีเป้าหมายนะคะถ้ามีคนมาถามดิฉันนะคะบอกว่าทำยังไงดีตัวเองอ่ะ success แล้วอ่ะคิดยังไงให้ขยันอีกคือเนี่ยเขามองเนี่ยดร.จินตนาเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วทำไมยังขยันอยู่ คือก็จะบอกว่าที่เราขยันน่ะ มีวิธีเหมือนกันเราอยากขยันนะถ้าเราคิดว่าอยากได้เงินเราคงจะเงินท่วมตัวนะคะมันคงไม่ขยันแล้วอ่าไม่รู้จะจัดการยังไงโมนิดหนึ่งนะเออไม่รู้จะจัดการยังไงกับเรื่องการเงินเพราะเยอะจัง <laughs> ทำมาตั้งนานอ่ะเงินไม่เยอะได้ไงจริงปะอ่านะคะทีนี้ว่าแต่ว่า ถ้าจะขยันน่ะเราก็ไปรับรู้ไปมองไปให้เห็นว่า downline กำลังพยายามอยู่ ถ้าเราเห็น downline กำลังพยายามอยู่อ่ะเราจะทนไม่ได้อ่ะเราจะสงสารเขาว่าเขาทำอะไรก็ไม่รู้ดูยากเย็น ค่ะ คือเขาอะทำอะไรดูยากเย็นเหลือเกินอะดูทุ่มเททำผิดผิดถูกถูกเห็นแล้วสงสารทนดูไม่ได้อะ มาช่วยนิดนึงก็ไปแล้วอะคือแบบว่าพวกเราอะคุณแค่ดันไปนิดนึงอะคือเขาพร้อมให้คุณดันอะถ้าดันไม่เป็นคุณก็ถีบไปเลย ดันส่งดันส่งไม่ใช่ถีบดันส่งไปเลยนะคะเขาก็ไปไกลแล้วนะคะที่พวกเราเนี่ยเชื่อไหมคะว่าในแอมเวย์อ่ะเวลาเรามีความสุขอ่ะมันมีมันไม่มีความเหนื่อยหรอกว่าจริงไหมคะ เออมีหลายคนเขาบอกนะระดับเพชรหลายท่านเขาบอกเนี่ย เขาอะคิดว่าเขาอายุเยอะเวลาเขาหยุดปรากฏว่าเขาเหนื่อยกว่าเดิมอีกเขารู้สึกเหนื่อยใจ แต่พอก็เห็น downline คึกคักตื่นเต้นโอ้ยมีความสุขมากมายเลยนะมันเป็นงั้นจริงๆและสำหรับบางท่านที่รู้สึกว่าตัวเองอายุเยอะแล้วอะอันนี้ขอเคลียร์นิดนึงนะคะ <laughs> คือในแอมเวย์อะเขา
กรุณาอย่ามองทางผมครับ
<laughs> ไม่ก็มันจะมองว่า
อยู่นอกวงครับ
เขาชอบบอกว่าให้ไปหาแบบ ยู สามห้า อย่างเงี้ยใช่ไหมจริงๆอ่ะพวกเราอ่ะไม่ใช่มองหา ยู สามห้า เรามองทุก ยู
อ่าใช่
เพราะอะไรเพราะว่าจะไปเก็บไปทำไม ยู สามห้า เดี๋ยวก็สูงขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะแล้วไอ้ ยู ที่สูงกว่าสามห้าเนี่ยต้องยิ่งเก็บประสบการณ์สูงพวกเนี้ยนะแล้วแค่เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆก็ทำไปแล้วไม่เห็นจะมีอะไรยากเลยแค่รู้ว่าจิ้มตรงไหนไปตรงไหนก็ตรงนั้นแหละจริงไหมคะเออมันไม่ได้ยากเลยแล้วยิ่งสั่งของออนไลน์โคตรง่ายอ่ะ creator เอ็มก็สอนแล้วสอนอีกจริงปะโคตรง่ายอ่ะไม่เป็นเขาก็แจกรางวัลอ่ะยังไงก็ต้องเป็นอยู่วะ <laughs> โอเคนะคะก็ท่านใดที่ติดตามฟัง YouTube นะคะวันนี้เจอตัวจริงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผมขอขอบคุณครับผมขอบคุณดรตุ้มดร
ขอบคุณครับ ครับ
พิพัฒน์ครับ
ขอบคุณผู้ทำงานเบื้องหลังนะครับหลังบ้านให้พวกเรามีความสุขนะครับขอบคุณทุกท่านครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ครับสุดท้ายนะครับก่อนก่อนจะเจอกิจกรรมการรับ